สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไปเที่ยวที่ราชบุรีนะครับ ไปดูกันเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงครับผม ไปกันไปยัง
ไปกันต่อ
ไปไหน
ไปเที่ยวครับ
ไปเที่ยวไหนครับ
เที่ยวลาดลีครับ
ตอนนี้พวกผมกำลังจะออกเดินทางแล้วนะครับ ไปลุยกันเลยครับผม
หิวข้าวอ่ะ
จริงไหม เย้
ติ๊งต้องอ่ะ
ตอนนี้เราถึงที่เขางูแล้วนะครับ เดี๋ยวตรงไปอีกนิดนึงเราก็จะไปถึงที่จุดหมายแรกเราก็คือ มุมลับเขางูนะครับ มุมลับที่มันไม่ลับครับ ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเรียกมุมลับทั้งๆที่เราก็รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน อย่างนี้เขาจะเรียกลับอยู่ไหมครับ เราไปดูกันครับ พี่ตูนรู้สึกไงบ้างครับ
ปวดตูดครับ
ไว้เจอกัน
ห้าม
นี่ครับ ถึงที่อุทยานหินเขางูนะครับ นี่เป็นทางเข้านะครับ ผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงครับ ข้างในเขาเรียกว่าภูผาแล่นนะครับผม
กลับบ้าน
เอาละครับตอนนี้เรามาถึงที่แล้วนะครับผมเป็นมุมลับเขางูนะครับ บรรยากาศตอนนี้ดีมากเดี๋ยวเราเห็นเขาบอกว่าด้านในมี พวกกาแฟให้กินด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ
ใช่ไหมคะพี่ตูน
ใช่ครับ
มีจุดถ่ายรูปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ
ไม่สั่งกูอะไรอย่างเงี้ย เอาเลย
พี่สั่งอะไรไปครับ
ด้วงไปถ่ายรูปให้เขา
ผมสั่งชาไทยฟันเหลืองครับ
ฮะ
ครับไม่มีอะไรครับ
อะไรนะ เด็กแว้น
นั่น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 
แปลงร่าง
โอ้ยติ๊งตองอ่ะ
ตอนนี้เราจะไปที่ไหนครับ
ไปที่บ้านน้องซันกี้กันนะ
ไปพักรถแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่แก่งส้มแมวไปเล่นน้ำกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับผม นี่ครับ เป็นจุดพักรถจุดที่สองตอนนี้เราพักรถเสร็จเราจะไปที่แก่งส้มแมวไปเล่นน้ำกันนะครับอันนี้ครับ พี่ตูนครับ ครับ big size โอ้ตูนมอไซค์ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นครับ
Let's go.
ครับตอนนี้ผมกำลังจะไปหาที่นั่งในแก่งส้มแมวนะครับนี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับผม ถือว่าน้ำไม่เยอะและไม่น้อยไปนะครับแต่อยากจะรู้ว่าน้ำจะเย็นไหมเดี๋ยวเราไปดูกันวิวรอบๆตอนนี้เราได้ที่ทำเลดีมากครับ ใกล้น้ำเลยครับ มีไก่ตัวสีน้ำเงิน ไหนไก่มันเนี่ย นู่นนะนู่นนะไก่ตัวสีน้ำเงินนะ
ทำอะไรกันอ่ะ ไม้หัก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 แล้ว
ติงตองว่ะ
แล้วตอนนี้เรากำลังเตรียมของกลับไปอีกทีหนึ่งครับเป็นที่สุดท้ายที่เราจะไปแล้วเราจะจบทริปนี้มันตรงนั้นเลยนะครับผม เอาตัดภาพไปที่รถแล้วกันตอนนี้ขอเก็บของกันครับ
นะคะ
นี่ก็ถึงเขื่อนแม่เต็งที่เราเราขับรถมาโคตรไกล แต่พอได้เห็นวิวแล้วมันก็รู้สึกสดชื่น ดูนู่นนั้น